สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการปศุสัตว์พัฒนา ดิฉันปูเป้วรรณกรชัยรัตน์
และดิฉันจูนสรินรัตน์ชูโชติจากกรมปศุสัตว์ พวกเราสองคนมาเป็นผู้ดำเนินรายการแทนพี่ไก่พิจารณานะคะ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ และสำหรับรายการปศุสัตว์พัฒนา เราจะมาพบกันเป็นประจำทุกวันพุธ เวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะพี่จูนเราก็จะมาพูดคุยถึงสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นจากพายุโนรูที่พัดผ่านเข้ามาในประเทศไทยหลายจังหวัดหลายพื้นที่ทำให้เกิดผลกระทบมากมายหลายด้านโดยเฉพาะได้ส่งผลกระทบถึงพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เป็นอย่างมากค่ะโดยกรมปศุสัตว์ของเรานะคะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรเลยนะคะ เราค่ะมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านปศุสัตว์ในการเตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านปศุสัตว์และเร่งให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโดยทางเราค่ะก็ได้ระดมเจ้าหน้าที่ทั่วประเทศนะคะเร่งสำรวจเกษตรกรและปศุสัตว์ที่ได้รับผลกระทบทั้งที่ตายและสูญหายพร้อมกับให้ความช่วยเหลือด้านเสบียงอาหารสัตว์แร่ธาตุและเวชภัณฑ์แก่สัตว์เลี้ยงของเกษตรกรเป็นการด่วนค่ะในเบื้องต้นนะคะก็มีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบด้านปศุสัตว์จำนวนถึงสิบจังหวัดค่ะ
สิบจังหวัดเลยนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย มีจังหวัดไหนบ้างคะ
ใช่ ค่ะจังหวัดที่ได้รับการช่วยเหลือทั้งสิบจังหวัดนะคะก็จะมีจังหวัดพิษณุโลกศรีสะเกษอุบลราชธานียโสธรเชียงใหม่นครราชสีมาสิงห์บุรีร้อยเอ็ดสุรินทร์และชัยภูมิค่ะซึ่งได้ให้ความช่วยเหลือเฉพาะหน้าไปแล้วนะคะทั้งเจ็ดจังหวัดค่ะโดยเจ็ดจังหวัดที่ว่านี้นะคะก็มีศรีสะเกษยโสธรนครราชสีมาสิงห์บุรีร้อยเอ็ดสุรินทร์และอุบลราชธานีค่ะเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะคะที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะก็มีจำนวนถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบสอง รายค่ะสัตว์ที่ได้รับผลกระทบนะคะก็รวมทั้งสิ้นค่ะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบแปด ตัวค่ะแบ่งเป็นโคนะคะ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ตัวกระบือนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตัวสุกร เจ็ดพันสามสิบแปด ตัวแพะแกะนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ตัวสัตว์ปีก สี่แสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวและแปลงหญ้านะคะที่ได้รับความเสียหายนะคะก็มีจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ค่ะ ค่ะและจากเหตุการณ์ที่เกิดอุทกภัยขึ้นนะคะในหลายจังหวัดทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางนั้นนะคะทางกรมปศุสัตว์ของเราค่ะก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่นะคะที่อยู่ประจำสำนักงานในทุกพื้นที่ค่ะได้เร่งดำเนินการสำรวจผลกระทบที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยพร้อมกับให้การช่วยเหลือด้านเสบียงอาหารสัตว์ซึ่งเตรียมไว้รองรับภัยพิบัติรวมทั้งแร่ธาตุและเวชภัณฑ์แก่สัตว์เลี้ยงของเกษตรกรค่ะที่อยู่ในพื้นที่เป็นการด่วนโดยให้ประสานศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางทั้งสามเขตจำนวนห้าหน่วยงานค่ะ ก็ได้แก่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ชัยนาทสนับสนุนเสบียงสัตว์ให้จังหวัดสิงห์บุรีศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์นครราชสีมาสนับสนุนเสบียงอาหารสัตว์ภายในจังหวัดนครราชสีมาศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ยโสธรสนับสนุนเสบียงอาหารสัตว์ให้สองจังหวัดค่ะก็คือจังหวัดยโสธรและศรีสะเกษนะคะแล้วก็ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์บุรีรัมย์นะคะสนับสนุนเสบียงอาหารสัตว์จังหวัดสุรินทร์ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์อำนาจเจริญสนับสนุนเสบียงอาหารสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีและศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ร้อยเอ็ดค่ะสนับสนุนเสบียงอาหารสัตว์ภายในจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งกรมปศุสัตว์ของเรานะคะก็ได้ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรนะคะไปแล้วทั้งหมด แปดพันแปดร้อยห้าสิบห้า รายค่ะในพื้นที่เจ็ดจังหวัด ยี่สิบห้า อำเภอ หกสิบห้า ตำบล สองร้อยยี่สิบ หมู่บ้านโดยให้ความช่วยเหลือในการอพยพ ในการอพยพสัตว์นะคะที่ได้รับผลกระทบค่ะเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า ตัวแบ่งเป็นโคค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบแปด ตัวกระบือ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัวสุกร สามสิบ ตัวแพะแกะ ยี่สิบเจ็ด ตัวสัตว์ปีก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ตัวโดยกรมปศุสัตว์ค่ะได้สนับสนุนเสบียงสัตว์นะคะไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสองร้อย กิโลกรัม และรักษาสัตว์ป่วยนะคะจำนวน ยี่สิบสาม ตัวและมอบถุงยังชีพค่ะจำนวน สองร้อยห้าสิบ ถุงอีกด้วยค่ะ
ค่ะ และสำหรับเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับเกษตรกรนะคะผู้ที่ประสบอุทกภัยนะคะก็จะต้องเอ่อติดต่อนะคะขอรับการสนับสนุนเสบียงสัตว์นะคะได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ในพื้นที่หรือติดต่อกลุ่มโครงการพิเศษและป้องกันภัยพิบัติด้านปศุสัตว์กองส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ค่ะโดยเบอร์โทรศัพท์นะคะก็จะเป็น ศูนย์ ส หก ห้า สาม สี่ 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 นะคะ ต่อ สาม สาม หนึ่ง ห้า หรือจะติดต่อผ่านแอปพลิเคชันนะคะ DLD สี่จุดศูนย์ นะคะ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ของเราเนี่ยค่ะ ให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ค่ะ แล้วมีความช่วยเหลืออื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะ ความช่วยเหลืออื่นๆนะคะ หรือจะเรียกอย่างหนึ่งว่าการเยียวยานั่นเองนะคะ ก็คือหลังจากที่น้ำลดลงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ จนเข้าสู่สภาวะปกตินะคะ กรมปศุสัตว์ค่ะ ก็จะให้การช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ เป็นการฟื้นฟูสภาพการเลี้ยงสัตว์ตามระเบียบกระทรวงการคลังค่ะ ว่าด้วยเงินทดรองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อไปค่ะ
ค่ะ ถือว่ากรมปศุสัตว์ของเราได้ช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์จากอุทกภัยพายุโนรูอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเรื่องฟ้าฝนเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่สามารถห้ามได้
ค่ะ
แต่เราก็ต้องสู้ต้องให้กำลังใจแล้วก็ต้องช่วยเหลือกันต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เนื้อหาที่เราเอามาฝากในช่วงนี้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ กรมปศุสัตว์ของเราค่ะ ก็มีงานใหญ่นะคะ เป็นพิธีการปล่อยคาราวานความช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านปศุสัตว์ค่ะ จากที่ได้เกริ่นไปแล้วนะคะในช่วงแรกค่ะ เรื่องพิธีปล่อยคาราวานความช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านปศุสัตว์ ซึ่งในวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ กรมปศุสัตว์นะคะ ก็ได้คิกออฟคาราวานรถหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานช่วยเหลือเกษตรกรประสบอุทกภัยจากพายุโนรู โดยมีดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะคะเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ได้รับความเดือดร้อน ขาดแคลนอาหารสัตว์สำหรับสัตว์เลี้ยง สำหรับสัตว์เลี้ยง มีสัตว์เจ็บป่วยที่ต้องการการดูแลรักษา อย่างทันท่วงทีเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และลดความเสียหายให้กับเกษตรกร โดยกรมปศุสัตว์ค่ะ ได้มีการเตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือได้แก่อะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ได้แก่ด้านการบริหารโดยการจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านปศุสัตว์นะคะ ซึ่งมีอธิบดีกรมปศุสัตว์เป็นผู้อำนวยการศูนย์ค่ะ ด้านเสบียงสัตว์สำรอง เพื่อความมั่นคงทางด้านอาหารสัตว์ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์จำนวน สามสิบสอง แห่งทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้น ห้าพันสามร้อยหกสิบหก ตันค่ะ แล้วก็จะมีถุงยังชีพสำหรับสัตว์จำนวน สามพัน ถุงสำรองยานพาหนะ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบแปด คัน จัดหน่วยงาน จัดหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ทีม จุดอพยพสัตว์ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า จุด แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นเวชภัณฑ์ดูแลสุขภาพสัตว์ประจำ เก้า เขตค่ะ
และเพื่อให้การระดมความช่วยเหลือแก่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ประสบอุทกภัยนะคะ เป็นไปอย่างทั่วถึงและมีความเป็นเอกภาพค่ะ กรมปศุสัตว์นะคะ จึงได้จัดพิธีปล่อยขบวนรถหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานค่ะ พร้อมด้วยหน่วยบริการสัตวแพทย์เคลื่อนที่ โดยมีเป้าหมายดำเนินการพอพร้อมกันนะคะ ทั่วประเทศค่ะ และมีศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ราชการกรมปศุสัตว์จังหวัดปทุมธานี เดี๋ยวเอ่อเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ประธานในพิธีกันค่ะ
จัดปล่อยโดยใช้จังหวัดปทุมธานีเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับ แต่ปล่อยทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยสี่สิบจุดนะเพื่อจะปล่อยไปทั้งหมดเนี่ยณวันนี้เนี่ยประมาณ สองแสนห้าหมื่น กิโลนะครับหรือ สองพันห้าร้อย ตันเนี่ยประมาณนี้ครับ ซึ่งจะเป็นการเราก็ประสานงานกับทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานนะครับในต่างจังหวัดก็ประสานงานกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับเป็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันนะเข้าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนก่อนนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ย ในพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขตภัยพิบัตินะครับซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดจะจะจะดูหลักเกณฑ์ในการประกาศเมื่อประกาศเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าไปสำรวจแล้วก็จะไปเยียวยาในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่รับความเสียหายครับ
ค่ะท่านคะในส่วนของผู้เลี้ยงเกษตรกรทั้งปศุสัตว์ประมงพืชตรงนี้โดยภาพรวมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สั่งการอย่างไรบ้างคะท่านคะ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับในเบื้องต้นเนี่ยเราได้มีการเตรียมกรมส่งเสริมกรมพัฒนาที่ดินกรมทุกกรมนะครับเข้าไป ดูตรงนี้เนี่ยเราจะ ให้เกิดความเสียหายให้น้อยที่สุดนะครับนะแล้วก็ปัญหาต่างๆเนี่ย เรียนพี่น้องประชาชนเลยว่ารัฐบาลห่วงใย นะครับห่วงใยพี่น้องเกษตรกรห่วงใยพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับ เราได้สั่งหน่วยงานทุกหน่วยงานบูรณาการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้โดยเร่งด่วนนะครับและขอให้ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ
ในด้านการระบายน้ำนะคะท่านตอนนี้ก็ยังมีฝนตกอยู่ในหลายพื้นที่แล้วก็น้ำเหนือก็ยังคงมาในสั่งการนี้ชลประทานไงบ้างคะ
ตอนนี้เราได้มีการสั่งให้ระบายน้ำนะครับอ่าอย่างภาคอีสานเนี่ยเราพยายามผลักดันนะครับจากแม่น้ำมูลเนี่ยให้ลงแม่น้ำโขงให้ไวที่สุดเรามีการเพิ่มเครื่องผลักดันน้ำที่ปลายแม่น้ำมูลในการที่จะลงแม่น้ำโขงนะครับเพิ่มเครื่องสูบน้ำอีกสองร้อยกว่าเครื่องในการเตรียมความพร้อม อ่าวันนี้เนี่ยผมคิดว่าที่เท่าที่รายงานนะครับ อ่าน้ำที่เราผลักดันไปออกไปแล้วเนี่ยมีประมาณ สองพัน ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งถือว่าไวสำหรับการเตรียมการล่วงหน้าสำหรับ การที่พายุโนรูเข้าในครั้งนี้นะครับ ผมเรียนว่าบางทีเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถคำนวณปริมาณน้ำที่จะตกได้นะแต่ว่า เราเตรียมการพร้อมล่วงหน้าแล้วก็มีการประกาศแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนเนี่ยล่วงหน้าตลอดนะเพราะฉะนั้นความเสียหายถามว่ามีไม่มีครับแต่ผมเชื่อว่าความเสียหายที่มีเนี่ยไม่รุนแรงเพราะเรามีการเตรียมการและก็เข้าไปแก้ไขปัญหาทันท่วงทีโดยฉับพลันเลยครับ
ขอบพระคุณอย่างสูง
ค่ะสำหรับการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้กล่าวไว้ในช่วงแรกนะคะตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านปศุสัตว์ ข้อที่ ห้าจุดสามจุดหนึ่ง นะคะตามหลักเกณฑ์นะคะ ก็ได้กล่าวไว้ว่าให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในกรณีที่เป็นการจัดหาอาหารสัตว์วัคซีนและเวชภัณฑ์รักษาสัตว์เพื่อการฟื้นฟูสุขภาพสัตว์เลี้ยงและการจัดหาอาหารสัตว์ตามราคาท้องตลาดหรือตามความจำเป็นที่เหมาะสมค่ะ ค่ะข้อ ห้าจุดสอง นะคะก็จะเป็นในส่วนของการให้ความช่วยเหลือกรณีแปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์ของเกษตรกรตายหรือเสียหายจนไม่สามารถฟื้นฟูหรือเยียวยาให้กลับสู่สภาพเดิมได้ให้ดำเนินการช่วยเหลือเป็นเงินในอัตรา ไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะแต่ไม่เกินรายละ สามสิบ ไร่ค่ะ ห้าจุดสาม นะคะก็คือการให้ความช่วยเหลือกรณีสัตว์ตายหรือสูญหายให้ช่วยเหลือตามจำนวนที่เสียหายจริงแต่ไม่เกินเกณฑ์การช่วยเหลือที่กำหนดค่ะโดยให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเป็นเงินดังนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณจูนอธิบายหลักเกณฑ์ให้ฟังนะคะ
ค่ะ ชนิดสัตว์แรกนะคะก็จะเป็นโคค่ะ ซึ่งเกณฑ์การช่วยเหลือต่อรายนะคะจะไม่เกินรายละห้าตัวค่ะ จะมีโคอายุน้อยกว่าหกเดือน อัตราตัวละไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท โคอายุหกเดือนถึงหนึ่งปี อัตราตัวละไม่เกิน สองหมื่นสองพัน บาท อายุมากกว่าหนึ่งปีถึงสองปี อัตราตัวละไม่เกิน สองหมื่นเก้าพัน บาท อายุมากกว่าสองปีขึ้นไป อัตราตัวละไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ส่วนของในกระบือนะคะ รายละไม่เกินห้าตัวเหมือนกันค่ะ อายุน้อยกว่าหกเดือน อัตราตัวละไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อายุหกเดือนถึงหนึ่งปี อัตราตัวละไม่เกิน สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ อายุมากกว่าหนึ่งปีถึงสองปี อัตราตัวละไม่เกิน สามหมื่นสองพัน บาทค่ะ อายุมากกว่าสองปีขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นอัตราตัวละไม่เกิน สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ต่อไปจะเป็นสำหรับสุกรนะคะ ซึ่งจะไม่เกินเกณฑ์การช่วยเหลือต่อรายนะคะ จะไม่เกินรายละสิบตัวค่ะ ก็จะมีอายุหนึ่งถึงสามสิบวัน อัตราตัวละไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท อายุมากกว่าสามสิบวันขึ้นไป อัตราตัวละไม่เกิน สามพัน บาท และในส่วนของแพะแกะนะคะ รายละไม่เกินสิบตัวค่ะ อายุหนึ่งถึงสามสิบวัน อัตราตัวละไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท อายุมากกว่าสามสิบวัน อัตราตัวละไม่เกิน สามพัน บาทค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ไก่พื้นเมืองหรือไก่งวงนะคะ เกณฑ์การช่วยเหลือค่ะต่อรายนะคะไม่เกินรายละสามร้อยตัวนะคะก็ อายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันนะคะอัตราตัวละไม่เกินสามสิบบาทค่ะแล้วก็อายุมากกว่ายี่สิบเอ็ดวันขึ้นไปนะคะอัตราตัวละไม่เกินแปดสิบบาทค่ะ มาในส่วนของไก่ไข่นะคะก็เกณฑ์การช่วยเหลือนะคะ ต่อรายนะคะก็คือไม่เกินรายรายละ หนึ่งพัน ตัวนะคะอายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันค่ะอัตราตัวละไม่เกินสามสิบบาท อายุมากกว่ายี่สิบเอ็ดวันขึ้นไปอัตราตัวละไม่เกินหนึ่งร้อยบาทค่ะ ในส่วนของไก่เนื้อนะคะเกณฑ์การช่วยเหลือต่อรายค่ะไม่เกินรายละ หนึ่งพัน ตัวอายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันอัตราตัวละไม่เกินยี่สิบบาท อายุมากกว่ายี่สิบเอ็ดวันขึ้นไปอัตราตัวละไม่เกินห้าสิบบาท ค่ะในส่วนของเป็ดไข่นะคะเกณฑ์การช่วยเหลือต่อรายค่ะไม่เกินรายละ หนึ่งพัน ตัวอายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันอัตราตัวละไม่เกินสามสิบบาทอายุมากกว่ายี่สิบเอ็ดวันขึ้นไปอัตราตัวละไม่เกินหนึ่งร้อยบาท ในส่วนของเป็ดเทศและเป็ดเนื้อนะคะ เกณฑ์การช่วยเหลือต่อรายค่ะไม่เกินรายละ หนึ่งพัน ตัวอายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันอัตราตัวละไม่เกินสามสิบบาท อายุมากกว่ายี่สิบเอ็ดวันขึ้นไปอัตราตัวละไม่เกินแปดสิบบาท ค่ะนกกระทานะคะเกณฑ์การช่วยเหลือต่อรายค่ะไม่เกินรายละ หนึ่งพัน ตัวอา อายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันค่ะอัตราตัวละไม่เกินสิบบาทอายุมากกว่ายี่สิบเอ็ดวันขึ้นไปอัตราตัวละไม่เกินสามสิบบาท ค่ะนกกระจอกเทศนะคะเกณฑ์การช่วยเหลือต่อรายค่ะ ไม่เกินรายละสิบตัวนะคะอัตราตัวละไม่เกิน สองพัน บาท ค่ะและสุดท้ายนะคะห่านนะคะเกณฑ์การช่วยเหลือต่อรายค่ะก็คือไม่เกินรายละสามร้อยตัว อัตราต่อตัวนะคะไม่เกินหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือการเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกรจากที่ประสบอุทกภัยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นก็ถือว่าเป็นการดำเนินรายการครั้งแรกของเราทั้งสองคนค่ะก็หากท่านผู้ฟังนะคะที่ได้รับฟังพวกเราดำเนินรายการไปแล้วนะคะมีข้อติติชมตรงไหนนะคะก็สามารถติชมหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้วนะคะได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หรือเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ สี่ เก้า สี่ค่ะ
ค่ะและอย่าลืมติดตามรับฟังรายการปศุสัตว์พัฒนาออกอากาศทุกวันพุธเวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันสรินรัตน์ชูโชติ
และวรรณกรชัยรัตน์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ